สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเห็นไหมฮะไก่ มีอยู่กี่ตัวเนี่ยเป็นพันๆตัวเลยนะฮะเป็นพันตัวแล้วเรามาถ่ายกันอยู่นะฮะเพื่อนๆจะดีขนาดไหนถ้าได้ยินไหมเอ่ยนะฮะถ้าให้อาหารไก่ แล้วไม่ต้องเยอะ แต่ไก่ได้ไข่มากกว่าออกไข่เยอะกว่าฟักไข่เยอะกว่าจะเจ๋งขนาดไหนครับและตอนนี้มีน้องกี้ซึ่งดูจากรายการของเรานะฮะดูรายการดูให้รู้แล้วนะฮะหมายนี้นะครับดูรายการดูให้รู้แล้วเธอมีแรงบันดาลใจที่อยากจะนะครับ บอกว่าอาหารดีก็ทำให้ไก่ตัวโต อาหารดีทำให้ไข่ออกดีนะฮะต่างๆอาหารที่ทำเนี้ยเขาวิจัยเป็นยังไงนะไข่ที่เห็นดูดิ เอากล้องมาดูฮะเห็นไข่เยอะแยะเลยนะตะกี้นี้เขาชินแล้วตะกี้นี้ตอนมาเนี่ยเขาตื่นเต้นกันอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูร้านขายไข่เห็นไข่ชัดเจนไหมใกล้ๆเลย เห็นไข่ชัดเจนไหมฮะตัวหนึ่งอาจจะออกไข่วันละ1ฟองนะถ้า365วันก็จะ365ฟองครับเนี่ย3ตัว3ตัว3ตัวกันอยู่แบบนี้ครับข้างในเป็นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะวิธีการเลี้ยงไก่ดีนะฮะได้ไข่ใหญ่กว่าแล้วก็ได้ผลผลิตมากกว่าต้องมีการวิจัยกันครับโอเคผมไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวไปทางนี้กันขอบคุณครับโอ้นี่อุตส่าห์ ยกกล้องยอมไฟให้เราครับ ขอบคุณครับผมครับ
กลัวมันมืดไง
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูร้านขายไก่ขายไข่ไก่กันดีกว่าแล้วไก่นี่มันอร่อยแล้ววิจัยแล้วเนื้อนุ่มกว่าและอร่อยกว่าด้วยนี่คือน้องกี้นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวถ่ายเสร็จยัง ไปพาผมไปดูไก่หน่อยนี้ไอ้ที่เราขายไข่อ่ะเนาะขอบคุณครับไปดูกัน ไปดู ไปเลยเดี๋ยวตามไปตามไปครับ ได้เห็นกันแล้วนะฮะรู้ไหมอยากอยู่ที่รู้ไหมอยากอยู่รู้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวตามมาถ้าอยากรู้นะครับไป เป็ดน้ำมันปั้งเลยนะไปให้ไป ครับไปครับพาไปหน่อยครับตะกี้นี้เมื่อสักครู่นี้มี เดี๋ยวผมเอาไม่ได้เอาไมค์ตัวมานะไม่เป็นไรเดินไปด้วยกันครับ เดี๋ยววางปั้งเลยเนาะ ผมเดินไปด้วยแล้วสัมภาษณ์ไปด้วยกันนะฮะ โอเค คุณกี้ดูจากรายการของเรา ก็เลย
ค่ะ พาคุณฟูจิมาชมค่ะ
มาเป็น คุณดูรายการของเราดูรายการดูให้รู้แล้วก็เลย มาตัดสินใจที่จะเรียนแผนกนี้เลยสาขานี้เลย
ใช่ค่ะมาด้านโภชนาศาสตร์สัตว์ค่ะ
สาขา โภชนศาสตร์เลยนะนี่แรงบันดาลใจของรายการเราแล้วรายการเราต้องมาถ่ายต่อนะครับเพื่อได้รู้ว่าเรียนแล้วดูรายการแล้วมันดีขึ้นยังไงนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์นะครับและตอนนี้เรากำลังเดินไป ที่เขาขายไข่
ใช่ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์
ไก่ ฮะ
ที่ผลิตออกมาจากฟาร์มค่ะ
ออกจากฟาร์มด้วยแล้วก็มีเนื้อไก่บอกว่าไก่ดำใช่ไหม
ใช่ มีไก่เบตงค่ะ
เบตง
KU เบตงเป็นการ
แล้วมันอร่อยยังไงลองอธิบายให้เพื่อนๆฟังครับอร่อยไง
มันอร่อยยังไง
แบบนี้ป่ะ อันนี้เนาะอร่อยไง
จากการพัฒนาเอาไก่ KU มาปรับปรุง
ฮะ
ใช่ไหมคะไก่เบตงมา
มันนุ่มเหรอไงฮะพัทยา
ไก่
บอกสูตรได้เหรอบอกสูตรได้เหรอ
นุ่ม ไก่นุ่มไขมันน้อยค่ะ
ไข่ไก่นุ่มแต่ไขมันน้อยแล้วอร่อยกว่าทางนี้ฮะ
ไขมันน้อย ค่ะ
ทางขวา
เชิญทางขวาค่ะ
ทางนี้นะครับโอเค แล้วไงต่อครับผม นุ่มกว่าแต่ไม่มีใครรู้กันถ้ารู้อ่ะจะแย่งกินขนาดไหนอ่ะ ถ้าแย่งกันขนาดนั้นไม่รู้กันนะทางนี้เนาะทำไมอย่างนี้ <laughs> โอเค <laughs> เดินไปตามไปหน่อยนี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วฮะ นี่พากันมาไลฟ์สดๆเลยเพื่อนๆจะได้เห็นกันนะครับ
คือด้วยความที่ไก่ที่ไม่ได้
ฮะ
เราไม่ได้เร่งโต
ครับ
แล้วก็เลี้ยงมาค่อนข้างนาน
เลี้ยงมาค่อนข้างนาน
ใช่ค่ะจะมี
คืออ๋อเลี้ยงรู้เปล่าแล้วผมถามหน่อยก็แล้วกันไก่ที่เขาเลี้ยงกันอยู่ใส่ยาปฏิชีวนะเยอะไหม เพื่อนฟังให้ดีนะ ใส่ยาปฏิชีวนะ
ใช้เยอะไหม
เยอะไหม
ค่อนข้างเยอะค่ะในอดีต
ค่อนข้างเยอะ ที่เรากินกันอยู่เนี่ยคือไก่ที่ ใส่ยาปฏิชีวนะเยอะเหรอ
ทุกวันนี้ที่เรากิน
ทุกวันนี้ ที่เรากิน
มันมีการลดในการใช้เพราะว่าเทรนการรักษาสุขภาพค่อนข้างเยอะ เลยปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงการใช้ยา
อ๋อ ใครอยู่ในฟาร์มที่นะฮะใครอยู่ในฟาร์มที่ ฟาร์มไก่ฟาร์มหมูและใช้ยาปฏิชีวนะบอกไปเลยบอกกระจายไปเลยนะบอกเพราะของญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนั้น นะฮะกระจายกันเลยเดี๋ยวไปดูนี่ไงร้านขายไข่ไก่แล้วตอนเช้าจะมีคนมาซื้อกันเยอะเลยใช่ไหมฮะ
มาซื้อเยอะ
ผมเอานี่ออกดีกว่านี่ไม่ใช่นะเข้าไปออกมาแล้วซื้อเยอะมาดูชมกันนี้กันเพื่อนๆ ถ้าอยากได้ไก่อร่อยแล้วก็ได้แบบว่าไข่ไก่ที่ดีนะฮะไข่ไก่ที่ดีต้องเป็นยังไงครับ
ไข่ไก่ที่ดีเริ่มจากสายพันธุ์ดีอาหารดี
สายพันธุ์ดีอาหารดีวิจัยดี
และก็การจัดการดี
เอ้าหมดแล้วเหรอ
อ๋อไม่เขาปิดร้านแล้วค่ะ
อ๋อปิดร้านแล้วไม่ขายแล้ว
จะจำหน่ายถึงช่วง11 โมง
มีคือเปลือกไข่บดมาดูเนี่ยนี่คือเปลือกไข่บด อะไรเหรอ ฮะ
เปลือกไข่บดตัว
เอาไปทำอะไรครับ
เป็นเพิ่มแคลเซียมค่ะ
ให้กับ
ให้กับพืช
พืชอ๋อไปให้กับเซียให้กับพืชได้อีก
ใช่ เปลือกไข่อย่างที่บอกคือมันมี
อ๋อไปให้แคลเซียมได้อีก
แคลเซียมกับตัวฟอสฟอรัสเป็นเพิ่มแร่ธาตุให้กับดิน
โอเคแล้วไหนขอดูไข่ได้ไหมอันนี้เอาออกได้ใช่ไหมฮะ
อันนี้จะเป็นไก่
ให้ดูพิเศษ
ใช่ค่ะ
ให้ดูพิเศษให้ดูพิเศษให้ดูพิเศษเดี๋ยวเราย้ายออกมา ย้ายออกไปย้ายไป เพื่อนฝากแชร์นะครับเพื่อนจะได้รู้กันแล้วก็ได้กินของดีที่มียาปฏิชีวนะน้อยๆแล้วก็มีไข่ที่เขาเพาะเลี้ยงกันมาเองแล้วก็วิจัยกันมาเองนะฮะ
อันนี้คือไม่ใช้ยาเลย
ไม่ใช้ยาเลยนะ
เพราะว่า เลี้ยง แบบธรรมชาติ
เลี้ยงแบบธรรมชาติใช้เวลานานกว่านะ
เลี้ยงนาน
แล้วแต่ไม่มีใครรู้กัน ผมดูให้รู้เราพามาให้เพื่อนได้รู้จักกันถ้าอยากมากินนะกินที่ไหนอยากรู้ยัง แชร์กันหน่อยนะตอนนี้ <laughs> นี่ไก่เบตงแก่กกละ90 บาทนะฮะเพื่อนๆถ้าอยากกินของดีๆนานๆมากินให้ซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อไปให้ครอบครัวนะครับผมไม่มีส่วนกำไรทั้งสิ้นนะฮะก็
ปกติคือไก่เบตงที่ภาควิชาทำจะเปิดร้านช่วงเกษตรแฟร์ค่ะ
ครับ เกษตรแฟร์
ใช่จะมี
ครับ
ข้าวมันไก่เบตงแล้วก็เอามาเป็นไก่อบ
ครับ ครับ โอเค
ใช่
เฉลยได้ยังว่าที่นี่ที่ไหนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมนะฮะเฉลยแล้วที่นี่คือ
ที่นี่คือ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฟาร์มไก่หลวงสุวรรณวาจกกสิกิจค่ะ
พูดช้าๆหน่อยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ฟาร์มไก่หลวงสุวรรณวาจกกสิกิจค่ะ
มาให้ได้นะครับมาให้ได้ ไม่มีใครรู้กันนะไม่ค่อยรู้กันเพราะว่าเขา ใส่ใจในการเลี้ยงแต่ไม่ได้มีเวลาในการโปรโมทผมช่วยให้เพื่อนๆได้รู้จักกันแล้วมาถ่ายรายการเพราะน้องได้ดูรายการเราแล้วก็มีการตัดสินใจที่มาเรียนคณะนี้
เรียนต่อค่ะ
เรียนต่อเลยแล้วเดี๋ยวดูรายการกันดีกว่าดูแล้วมาซื้อที่นี่แล้วเดี๋ยวทางเข้าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะเพื่อนๆ search คำว่าอะไรนะฮะ
ฟาร์มไก่หลวงสุวรรณวาจกกสิกิจค่ะ
โอ้โหหลวงสุวรรณวาจกกสิกิจ ยาวจังนะฮะ โอเค
แต่ insert ข้างหน้าฟาร์มได้
เดี๋ยวดูข้างหน้าฟาร์มกันเดี๋ยวจะมีโอกาสนะถ้าไม่มีก็ลอง search ดูครับอันนี้ก็ไข่ไก่นี่คือปิดร้านแล้วนะไข่ขายเกลี้ยงแล้วนะ
อันนี้ อีกทีได้ไหมคะเขาบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องเอาช้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าข้างหน้าเนาะเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าได้ยินอยู่เนาะนี่ดูไก่อันนี้ก็เหมือนกันเนาะเดี๋ยวผมจะซื้อกลับเนี่ย
เป็นไก่ค่ะเป็นไก่หมักพร้อมปรุง
ออร์แกนิกด้วย เปิดให้ดูหน่อยนะ อ๋อล็อกอยู่ล็อกอยู่ไม่เป็นไรพร้อมปรุงเลย ดีๆอย่างเงี้ยนะเพื่อร่างกายอ่ะ
เข้า เตาอบลมร้อนนะคะไขมันน้อย
ไขมันน้อยด้วย
และสุขภาพ
ดีกับสุขภาพด้วย นะครับก็ฝากแชร์นะครับแล้วก็เพราะรายการเราก็คือชีวิตดีขึ้นมีความรักเพิ่มขึ้นมีความผูกพันมากขึ้นได้ข้อมูลดีๆที่เราไม่รู้จักกันนะฮะก็ดูให้รู้รู้ให้ลึกครับ แล้วก็น้องกี้ครับชื่อน้องกี้นะครับนี่ เรียนต่อปริญญาโทอยู่นะครับแล้วนี้เรากำลังถ่ายทำกันอยู่พอดีก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆครับเดี๋ยวต้องทานข้าวเที่ยงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายต่อนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าทางเข้ากันแล้วกันครับพาไปดูหน้าทางเข้ากันครับ
ใช่
ทุกคนตอนเช้าจะมาซื้อกันนะหมดแล้วนะเนาะ
ตอนเช้าคือ
ตอนเช้า
มา จะมีมาจองบัตรคิวค่ะเพื่อซื้อไข่
จองบัตรคิวจองบัตรคิวด้วยแล้วโทรเบอร์อะไรดีกว่าแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ โอ้โหแต่ไก่ยังเหลืออยู่เนาะ
เหลืออยู่ค่ะ
อ๋อเพราะเขารู้ว่าไก่ของไข่ไก่มันดีกว่ายังไงฮะ
ไข่ไก่เรามันไข่ที่ไข่สดขายวันต่อวัน
ไข่สด ขายวันต่อวันขายสดนี่ครับตรงนี้ฮะ ฟาร์มไก่หลวงสุวรรณวาจก
กสิกิจ
กสิกิจโอ้โหอ่านยากจังแปลว่าอะไรเนี่ย โอ้
เป็น ท่านเป็นคนแรกเริ่มในการ
อ๋อ
เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่ โอเคแล้วไปเรารีบไปทานข้าวกันแล้วเดี๋ยวพักเที่ยงกันครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆฝากแชร์แล้วก็ฝาก นะฮะ กดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นแรงบันดาลใจครับน้องกี้ด้วยครับบ๊ายบาย